Three, two, one, let's go!
ณะของน้ำปูนใสและก็สารละลายผงฟูกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ค่ะบันทึกผลเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ สังเกตลักษณะของสารทั้งสองชนิดเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราต้องมาทำอะไรกันนะคะ จะต้องนำสารทั้งสองชนิดนั้นมาผสมกันค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูกับคุณครูเฟิร์นเลยค่ะ ผสมอย่างไรคะคุณครูเฟิร์น
ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องตวงสารค่ะ อย่างละ ห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตวงน้ำปูนใสกันเลยค่ะ
ตอนนี้ครูเฟิร์นก็ นำน้ำปูนใสมาแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปในกระบอกตวง
ตอนนี้ได้ห้าลูกบาศก์เซนติเมตรหรือยังคะคุณครูป่าน
ห้าลูก
ถ้าเกินนะคะ เราก็จะต้องเทออกค่ะ
ค่ะ อย่าลืมว่านักเรียนจะต้องสังเกตในระดับสายตานะคะ นักเรียน นักเรียนช่วยคุณครูสังเกตหน่อยสิคะว่าได้ห้าลูกบาศก์เซนติเมตรหรือยังคะ อ่ะได้แล้วค่ะคุณครูเฟิร์น
ต่อไปนะคะ เราจะต้องมาตวงสารละลายผงฟูค่ะ ในกระบอกตวงอีกอันหนึ่งนะคะ
นักเรียนช่วยคุณครูเฟิร์นดูด้วยนะคะ ค่อยๆเอาฟอแล้วค่ะคุณครูเฟิร์น
ตอนนี้คุณครูเฟิร์นและคุณครูปัดนะคะ ตวงสารทั้งสองค่ะ อย่างละ ห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสมสารกันค่ะ เราจะต้องผสมใส่ในบีกเกอร์ค่ะ
จะนำสารชนิดใดเทก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณครูป่าน
อันนี้ก็คือครูเฟิร์นนำสารชนิดที่สองก็คืออะไรคะครูเฟิร์น
น้ำปูนใสกับสารละลายผงฟูค่ะ
อ่า
ผสมกันค่ะ
ค่ะ
จากนั้นนะคะ นักเรียนก็ใช้แท่งแก้วคนค่ะ คนสารค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็จะต้องสังเกตค่ะ ลักษณะของสารที่หลังผสมแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณครูเฟิร์นและคุณครูปั่นนะคะ จะให้เวลานักเรียนในการสังเกตแล้วก็บันทึกผลลงในใบงานค่ะ เรียนคะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ ผสมสารทั้งสองเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรในบีกเกอร์บ้างคะ สารมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง เหมือนเดิมหรือเปล่า คุณครูปัดคะ คุณครูปัดสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ
คุณครูปัดสังเกตว่าเห็นมีอะไรขาวๆอยู่ที่ก้นบีกเกอร์ด้วยค่ะคุณครูเฟิร์น นักเรียนเห็นเหมือนคุณครูปัดไหมคะ เอ๊ะสีขาวๆเนี่ยคืออะไรอะคะครูเฟิร์น
ค่ะ สีขาวๆนี้นะคะที่อยู่ก้นบีกเกอร์นะคะ เราจะเรียกว่าตะกอนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะต้องนำข้อมูลที่จากได้จากการสังเกตนะคะ ไปบันทึกผลลงในใบงานค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะนักเรียนจะได้ฝึกตั้งใจเรียนค่ะ ความตั้งใจเรียน ตั้งใจทำกิจกรรมค่ะ ทำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายจนเสร็จนะคะ แล้วก็นำข้อมูลค่ะ มาบันทึกผลลงในใบงานค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลการบันทึกในใบงานกันค่ะ ตารางที่หนึ่งค่ะ ลักษณะของน้ำปูนใส สารละลายผงฟู และน้ำปูนใสผสมสารละลายผงฟูค่ะ เรามาดูสารที่หนึ่งค่ะ น้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใสนักเรียนคะ นักเรียนสังเกตลักษณะของน้ำปูนใสได้ว่าอย่างไรบ้างคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ลักษณะของน้ำปูนใสค่ะ เป็นของเหลวใส ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น เมื่อสัมผัสผิวภาชนะ ผิวภาชนะมีอุณหภูมิปกติค่ะ และคุณครูปัดนะคะ สังเกตสารละลายผงฟูนะคะว่าเป็นของเหลวใสค่ะ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น เมื่อสัมผัสผิวภาชนะ ผิวภาชนะมีอุณหภูมิปกติค่ะ น้ำปูนใสผสมสารละลายผงฟูค่ะ เราจะสังเกตได้ว่า เกิดตะกอนค่ะ สีขาวกระจายอยู่ทั่วของเหลว ไม่มีกลิ่น เมื่อสัมผัสผิวภาชนะ ผิวภาชนะมีอุณหภูมิปกติค่ะ